เข้ามาแล้วสำหรับ SUV ฟังก์ชันครบ คันนี้ได้ตัวท็อปไปเลยกับตัว RS Honda HRV ใครที่กำลังมองหา Honda HRV น่าใช้งานดูคลิปนี้ให้จบอย่าพลาดนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ วันนี้กลับมาเจอกับเซลล์รุ้งอีกเช่นเคยนะคะ พี่ๆค่ะที่ปรึกษาด้านการขายค่ะของบริษัทเพชรยนต์ วันนี้นะคะเซลล์รุ้งอยู่ที่เพชรยนต์สำนักงานใหญ่นะคะซอยเสรีไทย 68 แยกที่ 1 เขตมีนบุรีกรุงเทพนะคะ วันนี้นะคะเซลล์รุ้งจะพาพี่ๆมาชมรถ SUV ตัวท็อปฟังก์ชันครบค่ะ ที่อยู่ตรงหน้าพี่ๆตอนนี้นะคะ นั่นก็คือ Honda HRV นะคะ ตัว 1.8 นะคะคันนี้ได้ตัว RS นะคะรถปี 2018 นะคะคุณพี่ขาคันนี้เนี่ยนะคะมาพร้อมราคาตั้งขายอยู่ที่ 569,000 บาทนะคะคันนี้สามารถจัดยอดเต็มฟรีดาวน์ได้นะคะคุณพี่ขาผ่อนเริ่มต้นคันนี้เพียง 10,000 นิดๆเท่านั้นสำหรับใครที่สนใจนะคะพี่ๆขาพี่ๆรายได้ 20,000 ขึ้นไป สามารถเป็นเจ้าของคันนี้ได้ ก่อนดูคลิปนี้ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ลุงอัปเดตลงทุกวันเลยค่ะบอกได้เลยค่ะคุณพี่ขาวันนี้รุ้งจะพาไปชมทั้งภายนอกแล้วก็ภายในนะคะใครที่สนใจรีบติดต่อได้เลยค่ะที่เบอร์โทร 0972517435 เรามาเริ่มรีวิวไปทีละโซนกันเลยนะคะมาเริ่มจากคอนโซลหน้าก่อนเลยนะคะสำหรับคอนโซลหน้าคันนี้ค่ะคุณพี่ขาได้ในส่วนของโลโก้ Honda นะคะคุณพี่หนีให้ดู นะโลโก้ Honda นะคะเป็นโครเมียมนะสวยๆแบบนี้นะคะที่เพชรยนต์นะรับประกันเลยค่ะคุณพี่รถไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำไม่มีกับสีกอไม้นะคะเล่มไม่มีชำรุดสูญหายแน่นอนค่ะคุณพี่สำหรับใครที่สนใจนะรีบติดต่อได้เลยนะจ๊ะคุณพี่จ๋ามาเริ่มจากคันแรก ขออภัยค่ะหน้ารถนะคะคันนี้เนาะก็จะได้ในส่วนของโลโก้ Honda นะคะเป็นโครเมียมสวยๆแบบนี้นะคะมาพร้อมในส่วนของไฟหน้านะไฟหน้านะคะคุณพี่ขาได้เป็นไฟ Full LED นะคะดวงใสๆแก๋วๆเลยค่ะไม่มีรอยแตกรอยขูดรอยขีดรอยร้าวนะคะแล้วก็ในส่วนของคันนี้เนี่ยจะมีในส่วนของไฟตัดหมอกนะคะ daytime คันนี้มีมาให้เราเรียบร้อยนะคะฟังก์ชันครบจริงๆค่ะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของคันนี้ได้ความฟังก์ชันนะที่ดูสปอร์ตก็คือสเกิร์ตรอบคันกันไปเลยนะคะคุณพี่ขามาพร้อมในส่วนของโป่งซุ้มล้อนะโป่งซุ้มล้อคันนี้แนบสนิทติดกันนะคะคุณพี่ขามาพร้อมล้อแม็กอลลอยสี two-tone ยางมิชลินสวยๆแบบนี้เลยนะคะคันนี้นะคะก็บอกได้เลยใครที่ชื่นชอบนะตัว HRV นะคะตัว RS บอกเลยนะตัว RS เนี่ยหายากสุดๆแล้วนะคะคุณพี่ขาคันนี้กระจกเดิมโรงงานนะคะคุณพี่ขาเช็คให้แล้วนะกระจก Honda รอบคันคุณพี่เชื่อถือได้เลยนะคะคุณพี่ขาฟิล์มยางแบตเตอรี่นะคะวันรับรถเราดูแลให้ทั้งหมดนะคะคุณพี่ขาไม่ต้องห่วงเลยนะคะในส่วนของ กระจกนะคะมองข้างนะกระจกมองข้างเนี่ยพับเก็บระบบในส่วนของไฟฟ้านะคะมีในส่วนของแถบไฟเลี้ยวในตัวนะมาพร้อมในส่วนของ Honda Lane Watch แล้วเรียบร้อยนะคะ คิ้วกันสาดนะคะคันนี้พี่ๆเขาก็ติดมาให้นะคะมาพร้อมในส่วนของมือจับนะมือจับรุ่นนี้นะคะก็จะได้เป็น keyless เรียบร้อยแล้วนะคะคุณพี่ขาสะดวกสบายมากๆนะภายในเนี่ยนะคะก็ค่อนข้างที่จะกว้างเลยเป็น SUV อีกหนึ่งรุ่นนะคะที่ยอดนิยมและความกว้างเนี่ยบอกเลยเป็นเลิศจริงๆนะคะสำหรับในส่วนของคอนโซลหน้านะคะคันนี้กว้างๆแบบนี้แอร์3ตัวเย็นฉ่ำกันไปเลยนะคะคุณพี่ขาที่พักเท้านะมีไฟ ambient light ด้านล่างนะคะสวยๆเลยในส่วนของเบาะนะคะคันนี้ได้เป็นเบาะหนังนะคะน่าใช้งานแบบนี้ไม่มีรอยขาดไม่มีรอยแตกนะคะคุณพี่ขาในส่วนของคันนี้นะด้านข้างนะคะก็จะมีในส่วนของช่องเสียบสาย USB นะคะมาให้แล้วเรียบร้อยนะสำหรับด้านล่างนะคะมีช่องเสียบสาย USB มาพร้อมแล้วเรียบร้อยนะคะในส่วนของโครงสร้างค่ะพี่ๆมาชมนิดหนึ่ง นะพามาชมในส่วนของเสา B นะคะเสา B โครงสร้างนะคะคันนี้ได้โครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะคะน็อตไม่มีขันไขขยับเลยนะคะทุกอย่างเดิมๆนะคะบอกได้เลยค่ะคุณพี่ใครได้ไปนะไม่ผิดหวังแน่นอนคันนี้ได้ไมล์หลักหมื่นด้วยนะคะคุณพี่สำหรับในส่วนของฝั่งประตูนะคะคันนี้ก็จะมีในส่วนของนี่เลยนะคะช่องวางขวดน้ำแก้วน้ำนะคะช่องวางของเล็กๆนะคันนี้จัดมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะคุณพี่ขาพาพี่ๆนะคะมาชมกันต่อสำหรับประตูด้านหลังกันบ้างนะคะด้านหลังนะคะคันนี้ก็บอกได้เลยค่ะพี่สวยๆเดิมๆนะนี่ให้ดูนะ นี่ภายในห้องโดยสารกว้างๆแบบนี้นะคะในส่วนของด้านหลังนะคะคุณพี่เบาะเนี่ยได้เป็นเบาะหนังนะคะน่าใช้งานแบบนี้นะคะสามารถพับได้นี่นะคะสามารถพับได้เป็น 60-40 เลยนะคะพอพับเนี่ยก็จะเรียบเลยนะคะก็บอกได้เลยว่าเป็นรุ่นที่ฮอตฮิตมากเลยนะเพราะว่าเป็น SUV ในขนาดแบบเขาเรียกว่าไม่ได้ใหญ่เกินไปแล้วก็ไม่ได้เล็กเกินไปนะคะคุณพี่ขาขับง่ายขับสบายนะคะคุณพี่สำหรับคันนี้ช่องวางของมีให้เหมือนกันช่องวางขวดน้ำแก้วน้ำช่องวางของเล็กๆคันนี้มีมาให้นะคะพาพี่ๆนะคะมาชมกันต่อนะคะพี่ๆขาสำหรับด้านหลังกันบ้างนี่ นะด้านหลังนะคะพี่ๆคันนี้ก็จะมีในส่วนของไฟท้ายนะคะไฟท้ายเนี่ยนะคะก็จะได้เป็นไฟท้ายแบบ LED Light Guiding นะคะดวงแดงๆโตๆใสๆไม่มีรอยแตกรอยขูดรอยขีดรอยร้าวพร้อมสัญลักษณ์ RS นะคะคันนี้กล้องถอยมีให้เซ็นเซอร์ถอยมีให้เรียบร้อยแล้วนะคะคุณพี่ขาด้านหลังเนี่ยนะคะก็บอกได้เลยว่าจุของได้เยอะๆเลยนะคะสำหรับใครที่แบบเน้นใช้งานนะคะคุณพี่ขาขนของเยอะเนี่ยคันนี้ตอบโจทย์นะคะด้านหลังเนี่ยมีในส่วนของถาดรองนะคะมาให้แล้วเรียบร้อยเนาะพร้อมนะคะในส่วนของนี่เลยนะคะชุดซ่อมยางอะไหล่ฉุกเฉินแม่แรงนะคะคุณพี่ขาคันนี้มีให้นะคะคันนี้ชุดซ่อมยางอะไหล่ฉุกเฉินแม่แรงมีให้ครบถ้วนนะคะคันนี้แทบไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะสำหรับใครที่ถูกใจนะคะติดต่อหาเซลล์รุ้งเลยนะคะพี่ๆขาที่เบอร์โทร 0972517435 เดี๋ยวพาพี่ๆนะคะมาชมกันในส่วนของภายในตัวรถกันบ้างนะคะนี่เดี๋ยวพาพี่ๆนะคะมาลองสตาร์ทรถกันเลยนะคะจุดแรกนะคะคันนี้เนี่ยนะคะพี่ๆขาก็จะได้ในส่วนของปุ่ม Engine Start นะคะอยู่ทางด้านซ้ายมือตรงนี้ นะคะนี่ นะคะคุณพี่ขาบอกได้เลยนะคันนี้สตาร์ทง่ายๆแบบนี้เลยนะคะคุณพี่ขานะอาจจะมีการแจ้งเตือนนิดนึงนะคะต้องขออภัยด้วยนะคะมาเริ่มจากจุดแรกเนาะนะคะจุดแรกของเรานะคะในส่วนของหน้าจอเรือนไมล์นะคะก็จะสวยๆแบบนี้มีในส่วนของหน้าจอดิจิตอลนะคะด้านข้างมีมาให้แล้วเรียบร้อยเนาะคันนี้นะก็บอกได้เลยสวยนะคะสวยน่าใช้งานจริงๆนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะคุณพี่ขานะพาไปดูกันต่อนะคะสำหรับหน้าจอเรือนไมล์อย่างที่แจ้งไมล์แท้ไมล์เดิมนะคันนี้นะคะเดี๋ยวถ่ายให้ดูนะคะคุณพี่ขานี่นะคะสวยๆนะคะมาพร้อมในส่วนของพวงมาลัยนะคะคันนี้ได้พวงมาลัยแบบ multifunction นะคะมีในส่วนของ paddle shift ให้นะคะด้านหลังนี่เห็นไหมพี่ๆนะคะ paddle shift ด้านหลังมีให้เนาะแล้วก็คันนี้นะคะก็จะมีในส่วนของจุดควบคุมต่างๆไม่ว่าจะรับสายวางสายโทรศัพท์นะคะเปลี่ยนในส่วนของหน้าจอดิจิตอลด้านข้างนะคะคันนี้ก็มีมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะแล้วคันนี้นะคะยังมีในส่วนของ Honda Lane Watch นะคะนี่ตรงนี้นะคะมาให้ด้วยนี่เห็นไหมคะพี่ๆ หรือว่าในการ ส่วน <coughs> ขออภัยค่ะพี่ๆในส่วนของการตีไฟเลี้ยวนะคะ Honda Lane Watch จะขึ้นแบบนี้เลยนะคะบอกเลยว่าคันนี้สวยงามน่าใช้นะคะคุณพี่ขามาดูกันต่อนะ สำหรับปุ่ม Traction Control นะคะปุ่ม Traction Control คันนี้กระจกออโต้นะคะ4บานนะควบคุมกระจกทั้งหมดเลยนะคะเป็นออโต้แล้วนะคะสำหรับฝั่งคนขับเนาะที่เปิดปิดกระจกไฟฟ้าที่ปรับกระจกไฟฟ้าคันนี้มีให้นะคะมาพร้อมในส่วนของนี้เลยนะคะคอนโซลกลางนะคะคอนโซลกลางเนี่ยจะมีในส่วนของหน้าจอนะที่เป็นหน้าจอ touch screen นะคะรับรองในส่วนของตัวเชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะฟังวิทยุ FM AM ได้นะคะคันนี้ก็มาพร้อมในส่วนของนี้เลยนะคะกล้องถอยนะคะ3มุมมองนะมีให้แล้วเรียบร้อยพร้อมเรดาร์นะคะก็บอกได้เลยว่าอุปกรณ์ครบครันจริงๆค่ะถัดลงมาด้านล่างนะคะคันนี้ก็จะมีในส่วนของเขาเรียกว่าเป็นแอร์นะคะแอร์เนี่ยนะคะได้ระบบแบบอัตโนมัตินะคะคุณพี่แอร์เป็นแอร์อัตโนมัตินะพี่ๆนะนะคะก็คือสตาร์ทรถปุ๊บแอร์ก็จะเย็นฉ่ำปั๊บเลยคันนี้เนี่ยไมล์จะอยู่ที่ประมาณ 63,000 โลนะคะคุณพี่ขาสำหรับใครที่ชื่นชอบเนี่ยติดต่อได้เลยนะคะมาดูกันต่อนะคะสำหรับคอนโซลกลางด้านล่างลงมานะคะ นี่เลยคอนโซลกลางด้านล่างลงมาก็จะมีในส่วนของเกียร์นะคะได้เป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ CVT เบรกมือนะคะเป็นเบรกมือไฟฟ้าเบรกโฮมีนะคะมาพร้อมช่องวางแก้วน้ำ2ช่องกุญแจอย่างที่แจ้งกุญแจเป็นกุญแจ keyless นะคะพี่ๆขาสวยๆแบบนี้เลยนะคะแล้วในส่วนของคันนี้นะคะก็จะมีในส่วนของกล้องบันทึกหน้ารถนะคะกล้องบันทึกหลังรถที่ลูกค้าคนเดิมติดมาด้วยนะคะคุณพี่ขากระจกนะคะคันนี้ปรับแสงออโต้นะคะไม่ต้องห่วงเลยนะคะเดี๋ยวเซลล์รุ้งนะพาพี่ๆไปชมกันในส่วนของห้องเครื่องกันต่อนะคะว่าห้องเครื่องคันนี้จะเป็นอย่างไรไปกันเลยค่ะพี่ๆขาพาพี่ๆมาชมกันต่อนะคะสำหรับห้องเครื่องตัวรถ HRV คันนี้กันบ้างนะคะก็บอกได้เลยค่ะคันนี้นะคะพี่ขาพามาชมโครงสร้างเลยโครงสร้างนะคะคันนี้ได้โครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมทั้งนั้นเลยนะคะน็อตไม่มีขันไขขยับนะคะพี่ๆขาทุกอย่างเดิมๆคันนี้นะคะอัตราการกินน้ำมันอยู่ที่ประมาณ16กว่าโลลิตรเท่านั้นนะคะ16 13ประมาณนี้นะคะคุณพี่ขาแล้วก็ในส่วนของเครื่องยนต์นะคะเดิมโรงงานนะซีลนะคะ mark เดิมโรงงานอยู่ครบๆแบบนี้ นะคะฟิล์มยางแบตเตอรี่อย่างที่แจ้งนะคะวันรับรถนะเซลล์ดูแลให้ทั้งหมดนะคะคุณพี่ไม่ต้องห่วงเลยนะแล้วก็ในส่วนของไฟไฟแท้ไฟเดิมนะคะคุณพี่ขาโครงสร้างเดิมน็อตไม่มีขันไขขยับคันนี้แผ่นฉนวนควันขออภัยค่ะแผ่นฉนวนกันความร้อนนะคะมีให้ครบเรียบร้อยนะคะสำหรับคันนี้ใครที่สนใจนะคะ Honda HRV นะคะคุณพี่ขาเป็นเครื่อง 1.8 นะคะตัว RS ตัวท็อปนะคะรถปี 2018 นะคะคันนี้เลขไมล์เพียง 60,000 โลนะคะมาพร้อมราคาตั้งขายนะคะคุณพี่ขายอยู่ที่ 569,000 คันนี้จัดเต็มฟรีดาวน์ได้ผ่อนเริ่มต้นเพียง 10,000 ใครสนใจติดต่อหาเซลล์รุ้งได้เลยค่ะที่เบอร์โทร 0972517435 วันนี้เซลล์รุ้งต้องขอลาไปก่อนฝากพี่ๆทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ลุงอัปเดตลงทุกวันเลยค่ะวันนี้เซลล์รุ้งต้องขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ